สวัสดีค่ะ รวยสุขด้วยทักษะชีวิต เป็นการอบรมเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินอย่างมีความสุข ผ่านกระบวนการทักษะชีวิต ที่ออกแบบด้วยตัวคุณเอง เพราะนี่คือชีวิตของคุณ โดยแบ่งการอบรมออกเป็น สาม ช่วงดังนี้ ช่วงที่หนึ่ง ทำไมต้องวางแผนการเงิน เราทุกคนมีวงจรชีวิต นับตั้งแต่เกิด เติบโตเป็นเด็ก จบการศึกษา เริ่มต้นชีวิตการทำงาน สร้างครอบครัว ให้การศึกษาแก่บุตร เตรียมตัวเกษียณอายุ เกษียณอายุ และสิ้นสุดชีวิต ในแต่ละช่วงของชีวิต ย่อมต้องการเงิน เพื่อวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไป ตามเป้าหมายของแต่ละคน อะไรจะเกิดขึ้นหากคุณไม่ได้เตรียมความพร้อมเหล่านั้น ปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณและคนในครอบครัวของคุณ ดังนั้นความเข้าใจและการวางแผนการเงิน เพื่อเตรียมความพร้อมทางด้านการเงินสำหรับเป้าหมายในแต่ละช่วงของวงจรชีวิต จึงมีความสำคัญและจำเป็น วงล้อแห่งชีวิตประกอบด้วย แปด ด้านหลัก ดังนี้ หนึ่ง การงานและธุรกิจ สอง การเงิน สาม สุขภาพ สี่ ครอบครัวและเพื่อน ห้า ความรัก หก การพักผ่อนและบันเทิง เจ็ด การเติบโตในตนเอง และ แปด สภาพแวดล้อมค่ะ เราทุกคนใช้ชีวิตในหลายด้าน โดยทั่วไปครอบคลุม แปด ด้านหลัก เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของตนเอง หากคะแนนเต็มสิบ คุณจะให้คะแนนความพึงพอใจในชีวิตแต่ละด้านของคุณเท่าไหร่ดีคะ ในที่นี้เราพิจารณาเฉพาะด้านการเงิน ซึ่งเป็นด้านที่สำคัญและส่งผลกระทบถึงด้านอื่นๆด้วย อาทิเช่น การเงินกับสุขภาพ เมื่อวงล้อแห่งชีวิตขาดความสมดุล คุณจึงไม่สามารถขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายที่ต้องการได้ ดังนั้นการวางแผนการเงินที่ถูกต้องและเหมาะสม ย่อมนำมาซึ่งวงล้อแห่งชีวิตที่สมดุลและความสุขของชีวิตค่ะ เราทุกคนต่างก้าวเข้าสู่การเกษียณอายุ อาจจะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับอายุของแต่ละคน ดังนั้นเป้าหมายการเงินที่สำคัญประการหนึ่งคือ การสร้างกองทุนเพื่อการเกษียณ กองทุนเพื่อการเกษียณอายุของคุณ คือเป้าหมายการเงินที่คุณต้องไปให้ถึง คุณจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้อย่างไร วงล้อแห่งความมั่งคั่ง จะเป็นตัวชี้แสดงให้เห็นว่าคุณสามารถจะขับเคลื่อนไปถึงเป้าหมายนั้นได้หรือไม่ นอกจากความเข้าใจในตัวเลขการเงิน ว่าเป้าหมายการเงินคุณเป็นเท่าไหร่ สถานะการเงินในปัจจุบันเป็นอย่างไร และจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้หรือไม่ ทักษะชีวิตเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญในการขับเคลื่อนคุณไปสู่เป้าหมายทางการเงิน ทักษะชีวิตจะทำให้คุณเข้าใจและตระหนักรู้ในตนเองที่เกี่ยวข้องกับเงิน ด้วยคำถามสามคำถาม ดังนี้ คำถามแรกฉันคือใคร คุณอาจจะไม่เคยถามตัวเองมาก่อนว่าฉันคือใคร ฉันมีคุณสมบัติที่ดีอย่างไรในด้านทั่วไป และโดยเฉพาะด้านการเงิน คำถามที่สอง ฉันมีพฤติกรรมในการใช้เงินเป็นแบบไหน ในกลุ่มคนสามประเภท คือคนจน คนชั้นกลาง และคนรวย คำถามสุดท้าย อะไรที่ขับเคลื่อนให้ฉันมีพฤติกรรมแบบนั้น จะเป็นทัศนคติ ความเชื่อหรือความกลัวหรือไม่ น่าสนใจนะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ วางแผนการเงินอย่างไร ในการวางแผนการเงินมีห้าขั้นตอนหลักดังนี้ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายทางการเงิน สอง เข้าใจจุดประสงค์ที่ชัดเจน สาม กำหนดแผน ขั้นตอนและวิธีการ สี่ การลงมือปฏิบัติตามแผน ห้า การทบทวนและปรับปรุงแผน ซึ่งในการอบรมรวยสุขด้วยทักษะชีวิต เราจะฝึกปฏิบัติ ขั้นตอน สาม ขั้นตอนแรกเป็นหลักค่ะ การวางแผนการเงินที่ดีจะสร้างความสุขในสามระดับ หนึ่ง สุขระดับบุคคล ในวงจรชีวิตของคุณ คุณสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายชีวิตในแต่ละช่วงของวงจรชีวิตได้ และด้วยวงล้อแห่งชีวิตที่สมดุล คุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สอง สุขระดับครอบครัว การอยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุข ภายใต้การบริหารการเงินของสมาชิกแต่ละคนในครอบครัว และ สาม สุขระดับสังคม คุณจะช่วยลดภาระการดูแลของภาครัฐ ที่มีให้กับผู้สูงอายุและผู้เกษียณอายุได้ นอกจากนี้คุณยังสามารถที่จะแบ่งปันและช่วยเหลือให้กับผู้ด้อยโอกาสและผู้ขาดโอกาสต่างๆได้อีกด้วย ความสุขอยู่ในมือของคุณแล้วค่ะ